มาสิมา มาไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรา กินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วน ชวนเที่ยว
กลับเข้ามาพบกับอีกหนึ่งช่วงความสนุกของก๊วน ชวนเที่ยวครับนั่นก็คือก๊วนชวนหิวครับวันนี้เฮียซงเล่งหมงกับเสี่ยอ้นนะอาสาพาท่านผู้ชมครับไปที่ถนนมหาราชครับที่ร้านแห่งนี้ครับมีร้านอาหารที่ชื่อว่าโคโคนัทปาล์มครับเป็นร้านที่เจ้าของเนี่ยเป็นคนจังหวัดสุโขทัยนะครับ ที่สำคัญก็คือร้านนี้มีอาหารโบราณของสุโขทัยโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยอร่อยแล้วก็อร่อยแหมขนาดไหนไปชมภาพกันเลยครับ ตอนนี้พวกเราก๊วน ชวนเที่ยวอยู่ที่ร้านโคโคนัทปาล์ม
ครับปาล์ม
ครับ
และที่สำคัญครับเจ้าของเป็นคนสุโขทัยมาที่ก๋วยเตี๋ยวก่อนดี
ใช่ครับ
อ่าจานแรกจานแรก
กว่าขึ้นชื่อของเขา ก็ต้องสุโขทัยก็คือก๋วยเตี๋ยวแนวเหมือนแค่ต้มยำอ่ะ
อ่า
ครับ
แล้วก็มีถั่วฝักยาวเป็นเครื่องปรุง
อ๋อ
อ๋อเป็นเครื่องปรุงด้วย
เครื่องเคียงอยู่ในนี้
จริงเหรอเฮีย
มีทั้งน้ำแล้วก็แห้งด้วย
โอ้โห
แล้วก็เมนูต่อไปที่คุณหนุ่มภูมิใจนำเสนอมากก็คือผัดไทยกุ้งสุโขทัยอีกหนึ่งเมนูของสุโขทัยของเขานะก็คือขนมเบื้องสุโขทัยแต่มีอีกหนึ่งเมนูที่เป็นไทยจริงๆเลย
ผัดไทย สุโขทัย อะไรเฮีย
นี่อยู่ข้างหน้านี่
เขาเรียกว่าขนมจีนซาวน้ำอันนี้หากินยากนะครับ
เอ อ ใบสองเมนูสุดท้ายของที่นี่ก็คือเส้นหมี่ผัดผักกระเฉดกุ้ง
อ่าครับ สปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเล
อืม
ใส่ไข่ดาว
ว่าแล้วพวกเราตะลุยชิมกันเลยดีกว่า
เริ่มเลยดีกว่า
ได้
เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย
โอ้โห แซ่บอ่ะ
เหรอ
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยที่นี่ถ้าหากว่ามาต้องชิมเพราะว่าน้ำซุปเยี่ยมมากที่สำคัญยังคงไว้ซึ่งสูตรก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยโบราณนะ
อ๋อ
มาที่เมนูที่น้องเนี่ยบางคนหน้าตาจะเป็นอินเทรนด์ไม่เคยกิน
อืม อืม
ลองให้น้องเขากินบ้างดีกว่า
ขนมจีนซาวน้ำ
มาสิมา
อร่อยมากครับคือสับปะรดเขาไม่เปรี้ยวมากนะ
อืม
กำลังพอดีกับกะทิ
อ๋อ ผมขอเป็นนี่นะครับที่ผมอยากกิน
ใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของ
ขอบอกว่าเมนูนี้ถ้ามาต้องกินให้ได้
สุดจะจินตนาการเลย
กับก๊วน ชวนเที่ยว
หัวไชโป๊เขาผัดอร่อยอ่ะ
อ้าว
อื ม
ถั่วงอกกรอบมาก
ผัดไทยสุโขทัยครับ อร่อยมากนะอืม
สปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเลและไข่ดาว
อ้าว
เที่ยวกินกันให้สำราญ
อืมเส้นนุ่มดีครับก็เคี้ยวอร่อยแล้วก็รสชาติไม่เผ็ดมาก
วย ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรา กินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วน ชวนเที่ยว
โอ้โหเฮียวันนี้
อิ่มไหม
โกรธพี่หนุ่ม พุงจะแตก
โอ้โหท่านผู้ชมครับเสียดายครับเวลาของรายการก๊วนชวนเที่ยวของเราทำไมมันหมดเร็วเหลือเกินครับเดี๋ยวเราไปพบกันสัปดาห์หน้าดีกว่าครับแต่ก่อนจากไปวันนี้ครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีครับที่ส่งก๊วนชวนเที่ยวของเราไปเที่ยวกันตลอดเลยนะครับบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัดครับเสื้อกีฬาต้องอีโก้สปอร์ตนะครับกะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรหาซื้อได้ที่บิ๊กซีทุกสาขาครับปิดท้ายด้วยภัตตาคารเล่งหงพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองครับภัตตาคารของครอบครัวผมเองนะครับโดยเฉพาะที่สุขุมวิทหกสิบสองครับเราจัดเทศกาลเป็ดปักกิ่งราคามหัศจรรย์ครับจากเจ็ดร้อยบาทเหลือเพียงสี่ร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับทุกวันนะครับเวลาห้าโมงเย็นถึงทุ่มครึ่งนะครับสำรองที่นั่งได้ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า ห้าฟังแล้วนะรู้แล้วต้องไปชิมไม่ได้ไม่งั้นเฮียซงอารมณ์เสียด้วยแหละครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดจริงๆแล้วนะครับเฮียซงจากภัตตาคารเล่งหงลาไปแล้วล่ะครับ
เราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว